ไม่ให้เห็น
ทำไมมันล็อกอะ สวัสดีค่ะ
下一站甄沾記大廈。
บรรยากาศรถเมล์
Stop, Yun Cell. 下一站真山記大廈。
ไปดู ไปก่อนเดี๋ยวค่อยเจอเดี๋ยวค่อยเจอ
กำลัง
วันนี้เรามีแผนว่าเราจะไปทานอาหารไทยกันที่ร้านสามเสน เป็นร้านอาหารไทยที่ตั้งอยู่ตรง WanChai ค่ะ ร้านนี้เขาได้มิชลินสตาร์ด้วยนะทุกคน เป็นร้านอาหารไทยที่ขึ้นชื่อว่ารสชาติไทยมาก ไม่เพี้ยนค่ะ ตอนนี้เวลาก็จะประมาณสักสองทุ่มครึ่งนะคะ ตอนเรามาถึงตรงนี้ บรรยากาศ WanChai ตอนกลางคืนค่ะ เป็นแบบนี้ ที่นี่ข้ามถนนก็ต้องรอสัญญาณไฟนะทุกคน ถ้าทุกคนข้ามโดยที่ไม่รอสัญญาณไฟอ่ะ จะเสียค่าปรับ สองพันห้าร้อย เหรียญนะ
เฮ้ย มีทางม้าเฉียงด้วยเหรอ
เออ ใช้ชีวิตให้เป็นในฮ่องกง
วันนี้เรามีไกด์นำทางนะทุกคน
ย่นระยะทาง ไม่มีคน
ไปตามหาร้านอาหารไทยชื่อว่าร้านสามเสนกันจ้า
เรือบือ
อันนี้เป็นสภาพบรรยากาศตลาด WanChai ตอนกลางคืนนะทุกคน ปิดหมดแล้วแหละ มีคนเขายืนรอคิวเข้าที่ร้านกันแล้วนะทุกคน มีร้านอาหารไทยชื่อว่ากินข้าวชั้นสอง
คิวจ้าคิวจ้าถ้ามาถึงร้านนี้ไม่มีคิวก็ไม่อดกินจ้า
ถึงแล้วเหรอ
ไม่มีวันไหนที่มา
สามเสนทุกคนดูคิวก่อน นี่คือคิวนะ คิวยาวมากทุกคน จะได้กินกี่โมง
นี่ไงกิน
ทำไมวันนี้พี่บุ๋มถึงพาเรามากินร้านนี้คะ
มีความอยาก
ร้านนี้อะไรอร่อยคะ
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเนื้อใช่ไหม
เนื้อ
และแล้วก็ถึงคิวเราค่ะ พอพี่เขารู้ว่าเราเป็นคนไทย เขาก็จัดให้เรานั่งเคาน์เตอร์บาร์เพื่อจะได้คุยกับเชฟโดยตรงเลยนะคะ
นี่ได้เจอคนไทยค่ะ
ใช่
น้ำเปล่ารับเป็น still sparkling หรือว่าเป็น
น้ำ
tap water
ทำวอเตอร์
บรรยากาศในครัวร้านสามเสน
สาม เลยนะคะคนไทย
นี่ออกมาจ้า แล้วมีส้มตำด้วยเหรอ
ใช่ มีทุกอย่าง ยำก็มี ลาบก็มี ผัดผักบุ้งก็มี อย่างที่นี่เท่าๆกันนะคะ เพราะว่าเวท
ขายดีทุกวันเลยใช่ไหมคะเชฟ
เขาคงเขาคงเห็นหน้าเขาในโซเชียลมีเดียทุกที่เนาะค่ะ
เปิดมาเอาผมดังนะครับ
ก็แบบว่า
ดังใช่ไหมคะ เชฟเป็นเชฟดังเลยใช่ไหมคะอะไร already thank you เฮ้ยพี่บุ๋มได้แล้วอะไวมาก ปั่นผสมรส
แล้วแต่มันฟูกว่านี้
อร่อยไหม
อร่อย
เปรี้ยวไหม
เปรี้ยวหวาน
ให้กี่ดาว
ห้าดาว ห้าดาว มาทีไรกูจะกระสั่งอย่างนี้ทุกทีอะย่าง
ส้มตำน่ากินมากเอาไม่ใช่ ผัดไทยจ้า
ผัดซีอิ๊ว
โอ้ยผัดซีอิ๊วน่ากินอ่ะ
ผัดขี้เมา
อันนี้ผัดอะไรคะเชฟ ผัดขี้เมา ขี้เมาน่ากินมากเลย
น่ากินนะ
เออน่ากินมากเลยอ่ะ ไม่ใช่แล้วมั้ง ใส่จินไหมคะ เอาไม่ใส่จิน ชานมไม่ใส่จิน
อันนี้แหละอันนี้ราคาราคาไหนเนี่ย
ชานมไทย แค่ชานมก็เอาไปเลยสิบคะแนน ขอบคุณค่ะ หน้าตาน่ารับประทาน
บีบมะนาวบีบมะนาว ไม่ฉันไม่บีบ
กินมะนาวก่อนนะทุกคน นี่มันจะยี่ห้าเองค่ะต้อง กุ้งกระโดด ไข่เจียวฟูมาก เขาตามมาเปล่า เขาตามเธอมาเปล่าขอโทษนะคะ เขาแบบเขาแบบ อุ้ย อร่อยปะ
อร่อยเวอร์
อร่อยเวอร์ทุกคนพี่เขาบอกว่าอร่อยเวอร์ ไอ้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อทุกคน
เนื้อค่ะเนื้อ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะนี่เลย ร้อนมาก แล้วกล้องก็ตกลงไปในก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ส้มตำ อืมมันไม่เปรี้ยวนะ คือในผัดไทยอ่ะมันจะมีเป็นแบบเป็นเส้นอย่างเงี้ยด้วยรสชาติแบบดั้งเดิมนะ ก็นี่เป็นกุ้ง อันนี้ผักเปรี้ยวเลยชาติก็จะมีใบบัวบกให้แล้วก็อันนี้เป็นมะม่วงเปรี้ยวค่ะกินแล้วแบบหยีตานะ ว่าเนี่ยทีเด็ดทีเด็ด มาแล้วจ้า โหขึ้นมาให้ดูน้ำก่อนนะ น้ำคือแบบน้ำข้นคักๆเด้อ จริงป่ะ และเส้นคือแบบเส้นที่ถูกใจอ่ะ ชิมก่อนนะ อืม ทุกคนนะ ใส่เข้าไปค่ะ เผ็ดๆแซ่บๆก๋วยเตี๋ยวเรือมันขาดน้ำส้มไม่ได้ มันต้องเป๊ะๆ มันถืออะไรวะความถ้วยนั่งเนี้ย จะไม่มีอะไรแค่ ทุกคน เชฟเขาใจดีมากเห็นเราเป็นคนไทยเนาะเขาก็ให้เราทานชามะนาวฟรี เชฟบอกว่าให้ลองดูว่ารสชาติเหมือนของที่ไทยหรือเปล่า เชฟใจดีมาก ชิมก่อนนะ เป๊ะ เป๊ะ original ค่ะ ชิมไหมให้ผม เป๊ะไหม เป๊ะเวอร์เป๊ะเวอร์ค่ะเชฟ ขอบคุณค่ะ เดินทั้งวันขายดีมากเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะสนุก
เดินจนผอมเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เชฟเลยคะ เชฟทัวร์นะคะ ร้านนี้คือดีมาก แนะนำพี่ๆเพื่อนๆคนไทยนะคะ มาที่นี่ ก๋วยเตี๋ยวหมดไปแล้ว เก็บไปแล้ว ผัดไทยคือแบบ อิ่มมาก ทุกคน อร่อย นี่ชามะนาว เชฟเดินจนหอมเลยไหมคะเชฟ
ยังไม่ได้กินข้าวทั้งวันเลยนะ
อร่อยไหม
อร่อยหวานหวานเค็มๆชาไทยอ่ะ
ชิมก่อน
หวานอะไรไม่หวาน
เออ
หวานเค็มๆอ่ะ
น้ำกะทิก็ดีมาก
แล้วข้าวผัดน้ำส้ม
ไม่ร้อนนะร้อนไหมไม่ร้อนไม่ร้อนหรอกินได้อยู่ บัวลอยน้ำกะทิมะพร้าวอ่อนทุกคน ชิมก่อน อืม อันนี้เป็นราคายอดรวมคน คุ้มมากอิ่มมาก เชฟขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ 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 ได้ค่ะ อีกสองเดือน สองเดือน จะมากินเยอะๆ ล้างท้องมากินนะทุกคน
พิมพ์เข้าไปใน Google แบบนี้เลยนะทุกคนถ้าใครมาไม่ถูก อันนี้ก็จะเป็นเวลาเปิดร้าน กะเวลากันให้ดีๆนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์กันได้นะคะ